สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชม ทางช่องของเราให้ถูกอีกแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามาขอหวยกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านกระชายเนาะ ตัวเลขที่เราให้ไปก็เป็นเลข 7919 นะท่านผู้ชม ก็เข้า 19 เต็มๆนะท่านผู้ชมเนาะ ลองย้อนเข้าไปดูคลิปได้นะท่านผู้ชม สำหรับใครเนาะที่ไม่เชื่อแอดมินนะท่านผู้ชมก็ย้อนไปดูคลิปของเราได้เนาะ วันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แอดมินไม่ได้จุดธูปขอนะวันนี้ เพราะว่าสองครั้งแล้วนะท่านผู้ชม ที่แม่ตะเคียนทองที่นี่เนาะ แม่ปทุมทองให้เราบนชุดไทยนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เลยจะมาขอส่องชุดไทยของแม่เนาะ ว่าวันนี้จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ งวดก่อนเราเห็นอยู่บนชุดไทยสีทอง สีเหลืองทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูงวดนี้ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขอยู่บนชุดสีอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ขออนุญาตเจ้าแม่ตะเคียนทองเรียบร้อยนะท่านผู้ชม หากเรามีโชคมีลาภก็จะเห็นตัวเลขบนชุดไทยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องไปด้วยกันเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็ขอให้เห็นอีกนะท่านผู้ชม สำหรับที่ชุดไทยสีทองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆมาส่องไปดูซิว่าแม่ตะเคียนทองจะปรากฏตัวเลขตัวไหนให้เราเห็นนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากกดติดตามไปให้ด้วยนะท่านผู้ชม หากใครไม่ชื่นชอบก็ผ่านไปได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูนะท่านผู้ชมว่าชุดไทยงวดนี้จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆมาดูด้วยกัน มาส่องด้วยกันบนชุดไทยนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์มาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วเห็นอยู่บนชุดสีทองนะท่านผู้ชม 1979 นะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินให้ถูกนะท่านผู้ชม ใครถูกแอดมินก็ดีใจด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ใครไม่ถูกก็เอาใหม่นะท่านผู้ชม ชีวิตก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นกำลังใจให้นะท่านผู้ชม สู้ๆเนาะ สำหรับชีวิตของเรานะท่านผู้ชม ชีวิตยังอีกยืนยาวนานนะท่านผู้ชมเนาะ สู้ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับการขอหวยในงวดนี้ก็หวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองปทุมทองจะปรากฏตัวเลขให้เราเห็นบนชุดไทยอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะท่านผู้ชมเนาะ1979นะท่านผู้ชม ที่อยู่บนชุดไทยเนาะดูซิว่าวันนี้เราจะเห็นตัวเลขบนชุดไทยชุดไหนนะท่านผู้ชม คอยดูซิว่าจะเห็นตัวเลขไหมนะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วเราเห็นนะท่านผู้ชม จะมาดูงวดนี้ว่าเราจะมองเห็นอยู่บนชุดไทยชุดไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาส่องไปด้วยกันกับแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองปทุมทองเนาะดลจิตดลใจให้เรามองเห็นตัวเลข บนชุดไทยด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ปทุมทองช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นกันด้วยนะแม่เนาะ สำหรับในงวดประจำวันที่1 เมษายน 2564นะ ก็ขอให้แม่ช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นบนชุดไทยอีกครั้งด้วยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมมาดูมาส่องกันเนาะว่าจะเห็นอยู่ ตรงชุดไหนนะท่านผู้ชมสำหรับในงวดนี้เนาะ ค่อยๆส่องค่อยๆดูนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเราเห็นอยู่บนชุด สีทองนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนาะ แต่มาดูซิว่างวดนี้เราจะเห็นชุดไหนนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องนะท่านผู้ชม แอดมินกำลังมองหาตัวเลขบนชุดไทยอยู่นะท่านผู้ชมเนาะในขณะนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่างวดนี้แม่ตะเคียนทองท่านจะให้ตัวเลข ตัวอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ สาธุแม่ปทุมทองขอให้เจอตัวเลขบนชุดไทยด้วยเหมือนงวดที่แล้วด้วยนะแม่เนาะ แอดมินกำลังส่องอยู่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับบนชุดไทยเนาะกำลังมองหาตัวเลขให้ท่านผู้ชม งวดที่แล้วให้ถูกท่านผู้ชมเนาะ1979บนชุดไทยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูงวดนี้ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรบนชุดไทยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขมองไปก็เห็นแล้วนะท่านผู้ชมนะบนชุดไทยสีส้มนะท่านผู้ชมหรือสีออกทองทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูซิว่าตัวเลข ในงวดนี้จะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินกำลังส่องอยู่นะท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นมาหลายหลายตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะดูเอาตัวที่ชัดที่สุดนะท่านผู้ชม บนชุดไทยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ ว่าตัวเลขวันนี้จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมบนชุดไทยเนาะ แอดมินกำลังมองดูอยู่นะท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นหลายตัวเนาะ เดี๋ยวให้ตัวเลขนิ่งก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะ มองไปเห็นตัวเลขอยู่สองที่นะท่านผู้ชม ตรงผ้าสบายที่ย้อยลงมานะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินมองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปเหมือนเลข8นะท่านผู้ชม เหมือน85นะท่านผู้ชมเนาะอยู่ตรงที่ย้อยๆลงมานะท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลข85นะท่านผู้ชมเนาะ8558นะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านบนนะท่านผู้ชมที่เรามองเห็นอยู่ตรงเลยหน้าอกขึ้นไปนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ที่แอดมินมองไปนะท่านผู้ชม ที่อยู่ระหว่างตรงหน้าอกนะท่านผู้ชมเนาะไม่25ก็95นะท่านผู้ชม ไม่25ก็95นะท่านผู้ชมเนาะตรงหน้าอกนะท่านผู้ชมเนาะส่วนตรงที่ย้อยๆลงมามองไปเหมือนเลข85นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขในวันนี้เนาะสองคู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ25 95 85นะท่านผู้ชมที่อยู่บนชุดไทยสีส้มนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้ลองจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ